สวัสดีครับนี่เห็นไหมไม่ใส่แว่นสายตาละ เพราะตอนนี้ผมมาแนวเจมส์บอนด์ด้วยตัวนี้ครับ Bose Frames ก่อนอื่นนะครับ ขอโทษนะครับ ถ้าผมมองกล้องไม่ค่อยตรง เพราะว่าผมใส่แว่นสายตา แต่ไม่เป็นไรนะครับ เพราะผมใส่ตัว Bose Frame ซึ่งก็จะมีความหล่อความเท่ของ sunglasses แถมมีเทคโนโลยี Open Ear Audio นะครับ เพราะว่าตัวเนี้ยจะเป็นหูฟังนะครับ ที่จริงแล้วตัวเนี้ยเขามีหลายแบบนะครับ เขาจะมีเป็น สี่ แบบ ตัวเนี้ยจะเป็นรุ่น Rondo เขาก็จะมีรุ่นแบบแนวสปอร์ต แนว Luxury แนวสี่เหลี่ยมๆที่คนชอบใส่กัน แล้วก็จะเป็น อ่า sunglasses แว่นกันแดด หรือคุณจะตัดแว่นเป็นเลนส์สายตาเหมือนผมก็ได้นะครับ คือก็สะดวกนะครับสำหรับคนที่อยากมีหูฟังเป็นแว่นตานะครับ ก็คือเราไปตัดแว่นได้เลย เรามาลองใช้ดูดีกว่าว่าตัวเนี้ยโอเคหรือเปล่า ใช่ไหมใช้ง่ายมากนะครับ เพราะว่าเขาแค่ต้องการต่อ Bluetooth ไม่เหมือนตัว Soundware นะครับ ตัวนี้ต้องต่อผ่าน Bose Connect เพื่อมาปรับปรุง Audio หรือ System ก็ได้นะครับ แต่คือตัวเนี้ยไม่ต้องการต่อผ่าน Bluetooth ได้เลย ใช้ง่ายมากนะครับ เพราะว่าเขามีแค่ปุ่มเดียว ซึ่งก็จะกด play stop เพลงได้หรือว่ารับสายหรือวางสายก็ได้สะดวกสบายนะครับอ่ะแต่คือบอกเลยนะครับว่าตัวเนี้ยผมรู้สึกรุ่นเนี้ยอาจจะเล็กไปสำหรับผมนะครับ เพราะว่าผมก็หน้าใหญ่ เราต้องใส่แว่นตาใหญ่หน่อยนะครับ เลยคือในเว็บไซต์เขาจะมีการ measurement ดูว่าแว่นตาเนี่ยจะฟิตสำหรับคุณหรือเปล่า เพราะว่าคือแว่นตาเขาไม่ได้ไม่ได้คือเราปรับไซส์ไม่ได้ คือเขามาเป็น pre-built อะมัน fix อยู่แล้ว แต่ว่าก็จะมีหลายรุ่น คุณก็ไปลองดูได้นะครับคือผมหวังว่าถ้าผมใส่แล้วอ่ะคือมันจะไม่ดังรบกวนคนอื่น คือมันอาจจะมีเสียงออกมานิดนึง แต่ว่าก็โอเค ไม่เป็นไรอ๋อลืมไปกดตรงนี้ได้นี่โอเค เสียงของเขาก็เสียดายนิดนึงนะครับ คือไม่ได้เข้ามาตรฐานของ Bose เพราะว่าที่ลอง Soundware เนี่ยเสียงดีมาก แต่ตัวเนี้ยคือก็เข้าใจนะ มันเป็นลำโพงเล็กๆ ตรงเนี้ยก็คือก็โอเคอยู่ ก็ผ่านในแง่ของลำโพงที่เล็กขนาดนี้ แต่ว่าคือผมเข้าใจว่าไอ้ตัว Bose Frame เนี่ยเขาช่วยหลายๆอย่างสำหรับคนที่พิการหรือว่าตาบอดอ่ะคือเราเอาโทรศัพท์ออกมาไม่ได้ เพื่อมากดเบอร์โทรไม่ได้ เราแค่กดตรงนี้รับสายได้เลย ฟังเพลงมีช่วยดูแบบนี้ก็คือ it's useful ใช้ได้จริงๆอ่ะแต่ว่าตัวเนี้ยคือเป็นเทคโนโลยีที่น่าสนใจ และเขาจะมีฟีเจอร์หนึ่งที่ผมชอบนะครับอย่างที่ผมบอกกับตัว Soundware ผมชอบลืมปิดลำโพงหรือปิดหูฟังนะครับ แต่ตัวเนี้ยเขาฉลาดมากเลย เราวางแว่นตาไว้ตรงนี้ชวับสามวิ แล้วเขาก็จะปิด auto เอง ซึ่งก็ It's good เป็นเหมือนเป็น life hack ไม่ใช่ life hack อะคือเป็น quality of life ซึ่งจะทำให้ชีวิตของคุณสะดวกขึ้น การชาร์จของเขานะครับก็ง่ายมากเลยเพราะจะเป็นการชาร์จแบบแม่เหล็กนะครับ นี่เขาก็จะมีตัวพอร์ตที่เราให้เสียบไปชวับ มันก็จะเป็น magnet นะครับ เสียบ ยู เอส บี ปุ๊บเรียบร้อยเลย ชาร์จประมาณ สอง ชั่วโมงนะครับ ใช้ได้ประมาณ สามจุดห้า ชั่วโมง ถ้าเราเปิดเพลงต่อเนื่องนะครับ ตัว Bose Frame ตัวเนี้ยเหมาะสำหรับนักธุรกิจ หรือคนที่ต้องไปไหนมาไหน เขาไม่ noise cancel ไม่มีอะไรบังหู เพราะว่าเรา อยากได้ยินเสียงที่เกิดขึ้นรอบๆเรา อย่างเรากำลังคุยกับคนอยู่ แล้วก็อาจจะแอบฟังเพลงก็ได้ แล้วก็ยังพูดกับเขาได้พวกก็ยังได้ยินอยู่ ก็คือสะดวกแล้วก็ safe นะ คือการใส่หูฟังเดินก็ไม่ค่อย safe ราคา base model ตัว Bose Frame Rondo นะครับ ก็อยู่ประมาณ แปดพันสามร้อย นะครับ ก็เข้าใจได้เพราะมันเป็นแว่นกันแดดหรือแว่นสายตาที่มีลำโพง แล้วก็ไมโครโฟนด้วย ก็เป็นเทคโนโลยีที่เจ๋ง แต่ว่าก็ยังมีการอัปเกรดหรืออัปเดตในอนาคตได้แน่นอนนะครับ เพราะตอนนี้ก็ช่วยได้หลายหลายคนละสำหรับคนตาบอด คนพิการแบบนี้คือเป็นเทคโนโลยีที่ดีมากๆนะครับ ผมแนะนำสำหรับคนที่ต้องการใช้หรือว่าชอบประชุม แล้วใส่แว่นตาหล่อๆเหมือนผมอะชวับ